เปิดรายการกล่องรอดตายว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ เก๋เป็นอดีตพยาบาลนะคะ ที่จะมาแชร์ความรู้ข้อมูลการดูแลตัวเองเบื้องต้นให้กับทุกคนได้รู้กันนะคะ สำหรับรายการกล่องรอดตายนะคะ จัดทำขึ้นโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสมาคมนิสิตเก่าจุฬานะคะ และกรมควบคุมโรคเขตเมืองนะคะ ได้จัดทำนะคะกล่องที่ใส่อุปกรณ์นะคะ แล้วก็ยานะคะที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยนะคะ ที่ติดเชื้อ covid-19 สำหรับเอาไปแจกนะคะ ให้กับผู้ที่มีผลว่าติดเชื้อ covid-19 แล้วนะคะ จากการตรวจโดยรถพระราชทานนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยให้กับผู้ป่วย covid-19 นะคะ ที่อยู่ระหว่างรอเตียง แล้วก็กักตัวรักษาที่บ้านนะคะ เพื่อลดความกังวลของผู้ป่วยแล้วก็ของญาติที่ดูแลค่ะ ซึ่งกล่องนี้นะคะจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์สำคัญนะคะ แล้วก็แนวทางการดูแลตัวเองที่บ้าน รวมถึงช่องทางการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ในกล่องรอดตายนี้นะคะ จะมีอุปกรณ์ที่จะดูแลผู้ป่วย เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเนี่ยทรุดลงหนักกว่าเดิมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะในการจัดหาอุปกรณ์สำหรับ ผู้ที่ติดเชื้อ covid-19 ในการดูแลตัวเองที่บ้านนะคะ ว่าจะต้องจัดเตรียมอะไรบ้างที่สำคัญนะคะ ไปดูกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือปรอทวัดไข้ 1 แท่งนะคะ ปรอทวัดไข้เอาไว้วัดไข้ดูประเมินอาการติดเชื้อค่ะว่าดีขึ้นหรือหนักกว่าเดิมค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว 1 เครื่องค่ะ เพื่อวัดระดับ ออกซิเจนในเลือดของเรานะคะ ดูการทำงานของปอดค่ะ ว่าเรามีภาวะเหนื่อยหรือยัง มีภาวะขาดออกซิเจนหรือยัง ปอดเรายังทำงานได้ดีไหม หรือว่าโควิดเนี่ยลงปอดแล้ว 3 ยาพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมจำนวน 50 เม็ดค่ะ ยาพาราเซตามอลเป็นยาลดไข้ แล้วก็เป็นยาแก้ปวดด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามีไข้ก็สามารถทานยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้ได้เลยนะคะ ทานครั้งละ 2 เม็ดนะคะ แล้วก็ ทานซ้ำได้ทุก 4-6 ชั่วโมงหากไข้ไม่ลดค่ะ อย่างที่ 4 นะคะ ยาฟ้าทะลายโจรชนิดแคปซูล 90 แคปซูลด้วยกันค่ะ เก๋จะขอแนะนำเพิ่มนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าเป็นแคปซูลขนาด 500 มิลลิกรัมนะคะ ทาน 3 แคปซูล 4 เวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ ถ้าหากว่าแคปซูล 450 มิลลิกรัม 4 เม็ดเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน แต่ถ้าหากว่าขนาดเม็ดเล็กลงมาหน่อยนะคะ 350 มิลลิกรัม ให้ทาน 5 เม็ดค่ะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเหมือนกันนะคะ จะก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้เช่นกันนะคะ หรือจะทาน ตามฉลากที่ระบุไว้แต่ละยี่ห้อเลยก็ได้นะคะ ทานติดต่อกันนะคะ 5-7 วันค่ะ ข้อ 5 นะคะก็คือเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ไว้สำหรับล้างมือฆ่าเชื้อนะคะ อย่างที่ 6 ก็คือหน้ากากอนามัยค่ะ จะมีไปทั้งหมดในกล่องเนี่ย 15 ชิ้นค่ะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์สำคัญจำเป็นเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อ covid-19 ถ้าใครอยากจะเอาไปเป็นแนวทางในการจัดเตรียมอุปกรณ์ไว้นะคะ ติดบ้านไว้ก็ดีไม่น้อยเลยเช่นกันนะคะ การดูแลผู้ป่วย covid-19 ที่อาการไม่หนักนะคะ สิ่งสำคัญก็คือการติดตามอาการอย่างสม่ำเสมอนะคะ ผู้ป่วยจะต้องวัดไข้แล้วก็วัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วก็รายงานเจ้าหน้าที่ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดร่วมอยู่ในโครงการเขานะคะ แพทย์จะมีแพทย์นะคะ คอยดูคอยแนะนำแล้วก็คอยประเมินว่าจะต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อหรือไม่ค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรไปที่ศูนย์เขาได้นะคะ ที่เบอร์ 096-911-6363 ค่ะ 093-698-9336 ค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าหากว่ามีข้อมูลอะไรอัปเดตคืบหน้านะคะ เก๋ก็จะคอยมาบอกอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ